สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาทำคอนเทนต์สร้างบ้านผึ้งกันนะทุกคน ก็คือบ้านผึ้งตามทุกคนที่ทุกคนได้ยินเลยก็คือบ้านขนาดยักษ์ แต่บ้านขนาดยักษ์นั้นจะเป็นรังผึ้งที่เราสร้างขึ้นมาเอง แล้วด้านในรังผึ้งนั้นก็จะมีบ้านอยู่ ซึ่งผมกับวินเนี่ยจะมาแข่งกันสร้าง เอาจริงๆไม่เรียกว่าแข่งก็ได้ ผมจะให้คนดูเป็นคนตัดสินใจแล้วกันว่าชอบของใครมากกว่ากัน ก็ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยแล้วกันสำหรับการสร้างบ้านผึ้งซึ่งผมจะเอา <laughs> ตรงนี้แหละไม่ไกลมากจากระยะ ซึ่งผมก็ต้องสร้างต้นไม้ยักษ์ขึ้นมาก่อนนะทุกคนถ้าเราจะสร้างบ้านผึ้งเพราะว่ารังผึ้งมันจะอยู่บนต้นไม้ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องสร้างต้นไม้ขนาดยักษ์ขึ้นมาก่อน ระหว่างดูคลิปนี้ไปก็โปรโมท Discord นิดนึงนะครับทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยผมได้ทำการเปิด Discord ไว้ได้พักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าไม่ได้เอาลิงก์มาโปรโมทสักทีตอนนี้ผมก็จะใส่ลิงก์ Discord ไว้ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมด้วยกันหรือว่าใครที่เงาๆก็สามารถเข้ามาใน Discord ผมได้นะครับทุกคนผมก็จะอยู่ใน Discord นะครับทุกคนแทบจะทุกเวลาเลยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอปรับกลางวันก่อนผมแทบจะอยู่ใน Discord แทบจะทุกเวลาเลยนะทุกคนหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเงาๆก็อยากจะนอนใน Discord ก็มาออนนอนใน Dis ผมได้นะครับทุกคนแล้วก็จะมีกิจกรรมใน Discord ให้เล่นมากมายเลยนะหลังจากที่มีคนเข้ามานะแต่ต้องย้ำก่อนว่าต้องมีให้คนเข้ามาเล่นก่อนนะทุกคนก็ใครเหงาก็สามารถเข้ามาได้นะถ้าเกิดผมเห็นคนออนอยู่ผมอาจจะเข้าไปคุยด้วยอะไรประมาณนี้นะทุกคน เอาละทุกคนก็ตอนนี้บ้านผึ้งของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้ที่ยังไม่เสร็จก็แค่ของไอวินคนเดียวนะครับทุกคนก็นี่คือบ้านผึ้งของผมที่ผมได้ทำมานะครับทุกคนก็จะมีผึ้งขนาดยักษ์เลย นะ อยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นห้องนอนด้านในนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นต้นไม้นะอันนี้ก็คือบ้านผึ้งของผมนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับทุกคนเริ่มจากชั้นแรกก่อนเลยตรงนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนะครับทุกคนแล้วก็จะมี หีบไว้เก็บของแล้วก็รังผึ้งนิดหน่อยส่วนตรงนี้ก็เป็นโต๊ะคราฟนะครับ ส่วนไอ้ห้องตรงนี้ผมกะว่าจะเป็นห้องแบบ ห้องรับแขกอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ตกแต่งอะไรเนาะ ส่วนในรังผึ้งเนี่ยก็จะมีเตียงนอน มีเตียงนอน มีสมุด แล้วก็มีโต๊ะคราฟนะครับทุกคนมีกรอบรูปโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นผึ้งขนาดยักษ์นะครับทุกคนที่มีห้องนอนอยู่ในตัวผึ้งอีกที ก็สำหรับบ้านผึ้งของผมก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วย อยากให้ผมสร้างบ้านในตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาอีกนะครับทุกคน ส่วนของไอวินเนี่ย นั่น หลังนั้นเลย แต่ก็เดี๋ยวเราก็รอดูอีกทีนะครับว่าของวินเสร็จแล้วจะสวยขนาดไหน อันนี้ก็ของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ